ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่นายแว่นลงทุนนะครับเพจเรานะครับ เพื่อให้ทุกท่านนะสามารถที่จะมีอิสรภาพทางการเงินให้ได้นะทีนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ ของการขาดทุนหุ้นนะครับหุ้นตัวหนึ่งนะครับเป็นหุ้นสินเชื่อ นะครับก็มีสินเชื่อรถแลกเงินบ้างสินเชื่อเครื่องใช้ไฟฟ้าบ้างนะ แล้วก็พอดีประสบการณ์เนี้ยผมไม่ใช่เป็นของผมนะก็คือเป็นของสมาชิกนะครับในโซเชียลมีเดียนะแล้วผมก็มาแชร์นะครับก็ สมาชิกท่านเนี้ยก็เรียกว่าซื้อที่ราคาเกือบยอดดอยนะครับก็คือซื้อไปที่ประมาณ51บาทนะ แล้วก็ ซื้อปุ๊บก็ลงไป17นะ ก็อาจจะมีการคัดไปนะครับบางส่วนนะครับขาดทุนไปทั้งหมดก็น่าจะประมาณตัวเลข3.4 ล้านนะครับ ก็คือขาดทุนแบบมหาศาลนะเนาะจากประมาณ5ล้าน นะครับเหลืออยู่ประมาณ1.7 ล้านคัดออกไปแล้วก็เหลือ1.3 ล้านนะ แล้วดูกราฟสิครับกราฟก็ลงมาเรื่อยๆนะก็ลงไปอีกเนี่ยผมว่ามันน่าจะซึ่งผมไม่รู้นะว่ามันจะลงหรือขึ้นแล้วกันเอางี้แมวนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมก็ไม่เอ่ยชื่อหุ้นกันละกันเนาะแต่ว่าเป็นหุ้นเกี่ยวกับสินเชื่อนะครับซึ่งหุ้นตัวนี้ผมเคยลงทุนตอนนี้ผมไม่มีนะแม้แต่หุ้นเดียวนะแต่ว่าตอนที่ผมซื้อตอนนั้นนะซื้อจาก6บาทเท่านั้นแหละ นะครับราคา6บาทนะแต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะลงไป6บาทนะอันนี้ผมไม่ได้บอกแบบนั้นนะ แต่ก็คือผมซื้อจากมันแย่ไปดีอ่ะนะแต่เนี้ยมันมาจากดี เนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อนะมันจะ อะไรยังไงเนี่ยอันนี้ผมก็ ไม่ทราบนะครับแต่ว่าก็คิดว่าเราจะต้องถ้าเราจะซื้อหุ้นประมาณนี้เราจะต้องติดตามพวกหนี้เสีย NPL หนี้ที่ ไม่ก่อเขาเรียกไม่ใช่หนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้อะไรประมาณนี้เนาะก็คือหนี้เสียละกัน นะแล้วก็การเติบโตของเขาเนี่ยมาสุดหรือยังนะครับเพราะว่าบริษัทพวกนี้มันต้องใช้เงินทุนไงนะครับเงินทุนในการที่ว่าจะเติบโตนะครับถ้ามันโตมาสุดแล้วแล้วหนี้เสียกลับโตเร็วขึ้นอะไรเงี้ยนะ ก็เป็นเรื่องที่ว่าเราจะต้องศึกษาพื้นฐานนะครับ ถ้าไม่งั้นก็เราอาจจะบาดเจ็บนะเพราะว่าการลงทุนหุ้นเนี่ยมันมี2ด้านเสมอนะทีเนี้ย ก็คือ ท่านนี้ก็เขียนว่า ความผิดครั้งนี้เป็นครูนะครับสอนใจตัวเองแล้วก็เป็นเรื่องราวที่ บอกเล่าต่อกับทุกคนที่คิดจะลงทุนในตลาดหลักทรัพย์นะครับโดยเฉพาะคนที่มีความรักและเชื่อมั่นในธุรกิจที่ลงทุนนะบางทีเรารักและเชื่อมั่นคือเรารักหุ้นเกินไปนะครับรักหุ้นเกินไปนะ คือมันถึงจุดที่แบบบางทีเราอาจจะต้องขายไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ไม่อยากจะขายกันนะมันก็เป็นอุทาหรณ์กันละกันเนาะ คือเรื่องนี้มันไม่มีใครผิดหรอกก็ถ้าจะผิดก็ผิดที่ตัวเราเนี่ยแหละ ที่ว่าเราอาจจะรักหุ้นเกินไปหรือว่าเราอาจจะศึกษาพื้นฐานแบบ ไม่ดีพอนะก็เป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะครับคือเวลาเราเห็นคนขาดทุนเราอย่าซ้ำเติมกัน นะครับอย่าไปบอกเขาว่าอุ้ยทำไมคุณไม่เป็นอย่างนั้นคุณทำไมคุณไม่เป็นอย่างนี้ ผมว่ามันไม่ช่วยอะไรนะมันไม่ช่วยเลยเลยนะแต่ว่าถ้าเราบอกว่าไม่เป็นไรให้กำลังใจกันนะแล้วก็ หมายความว่า เราก็อาจจะบอกเขาว่าลองดูสิว่าตรงนี้มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะเราต้องไปดูงบการเงินนะเราต้องไปดูอนาคตบริษัทนะแล้วเราก็ช่วยๆกันเพื่อที่จะ ฉุดรั้งไม่ให้แบบว่า เพื่อนเราเนี่ยไปเจอกับเหตุการณ์แบบนี้อีกนะครับเพราะว่ามันผิดไปแล้วอะเนาะจะได้ทำยังไงล่ะใช่ไหมล่ะนะครับก็โอเคนะแต่ถ้าใครสนใจอยากจะ ผมก็มีคอร์สกับทาง Skilllen นะก็เดี๋ยวผมจะฝากลิงก์เอาไว้ข้างล่างแล้วกันเนาะเป็น เกี่ยวกับพื้นฐานหุ้นเติบโตอะนะครับเผื่อว่าจะได้เป็นประโยชน์บ้างนะครับคอร์สก็ราคาแบบย่อมเยาวมากอะหลักพันนะพันกว่าบาทเท่านั้นแหละนะ แล้วก็ถ้าอยากจะติดตามข้อมูลแบบอัปเดตแล้วก็อาจจะ Exclusive หน่อยนะแต่ไม่ได้เป็นการใบ้หุ้นไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะครับแต่ว่าจะเป็นให้ข้อมูลนะครับเป็นการให้ข้อมูลนะครับก็เป็นสมาชิกเลี้ยงกาแฟ กับทางช่องได้นะครับรู้สึกว่าจะเดือนละ50นะครับแต่ว่าถ้าเลี้ยงกาแฟแก้วใหญ่หน่อยก็เดือนละ100กว่าเท่านั้นแหละ นะครับก็ ถ้า อยากสนับสนุนกันนะครับ ก็ติดตามกันนะครับ คลิปนี้เท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านอยู่รอดปลอดภัยให้ได้ในตลาดหุ้นอย่าเป็นหนี้นะครับ เกษียณแล้วอย่ามีหนี้นะสวัสดีครับ